ใช้ข้าวโตนอ้ายให้มื้อนั้นยังหลายบ่ข้าวเจ้านะ
อืม
ฮะตอนนี้เอาตอนนี้อยู่เฮือนมีข้าวกินอยู่บ่ บ่มี ใช้ข้าวตัวอ้ายให้มื้อก่อนยังซำใดเอามาเบิ่งดู เออไปเอามาเบิ่งดูล่ะเอามาเบิ่ง ใช้ใช้เอาขึ้นขึ้นไปเอามาโลดเอามาพี่โลด เอามาพี่ อืมใช้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย
Đói yêu gì
โอ้ ซ้ำนั่นบ่ล่ะ
โดย
โอ้อยู่แสดงว่าเฮือนเจ้านี่บ่มีข้าวกินได้เนาะกินหมดเลยเนาะ
โดย
เออ ข้าวให้ก็ยังบ่สุกบ่
บ่
เออ โอ้โอ้โอ้ข้าวเจ้าได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เออ Billy เฮาหาไก่แล้วเมื่อวานมื้อซืนนี่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแกะกินนะยังบ่ได้หลายเห็นบ่เขาเจ้ากินเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย และข้าวข้าวข้าวเหนียวโต โตเป็นข้าวสารน่ะมีบ่ตอนนี้อยู่เฮือนเจ้า
บ่
บ่มีมีแต่ถ้าข้าวตัวอ้ายเอาให้นี่แหละ
จับ
โอ้ อืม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  กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy อ่า มาเฮือนอ่า อ่าโอ้ยมาพี่ล่ะเจ้าหันลืมเลย ลืมเจ้าเลยนี่โทษเด้ออันนี้ไม่ใช่ เอาสบายดี
สวัสดี
ช้าๆแบบสบายดีซะสบายดี
สวัสดี
เออ <coughs> มื้อนี้มีเสื้อมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เบิ่งเด้อ สิเลือกเสื้อให้เด้อ เออ ตัวนี้ของของเฮือนเฮือนเพิ่นนั่นตัวนี้ของของของเจ้ากับ ของพ่อ เด้อ อ้าว เจ้าอยากได้บ่เสื้อกันยาว ฮะ
อยากได้
ของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้อ้ายแจกเป็น อ้ายก็เลยว่าเลือกเบิ่งเห็นเสื้อกันยาวตัวหนึงน้อยๆหนึงพอดีเจ้าเลยนี่ นี่ พอดีเจ้าเลยหลายใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู โอ้ยพอดีเลยเด้อฮะ ว่าเสื้อตัวนี้ซ้ำว่า ซ้ำว่าของลาวเลยนะพอดีเราเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย เออใส่มึงนั่นพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะ อืมเครื่องนี้มาแต่ประเทศไทยบ่ได้นี่ได้ อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมีแต่ผู้ใจบุญ เนาะเพิ่นฝากเครื่องมาให้แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาก็ใจบุญคือกัน อ่าเพิ่นก็ฝากเครื่องมาคือกันพี่น้องเนาะ Billy ก็ค่อยๆแจกไปพี่น้องเนาะเสื้อผ้ามือสอง ตัวนี้หัน อ่า เจ้านุ่งได้อยู่บ่ตัวนี้ หึ
น้อง
ได้บ่เอ้าของเจ้า ใส่นอพอเฒ่าเนาะ เสื้อกีฬานี่ให้พอเฒ่าเด้อเสื้อกีฬานี่เด้อ นี่ใส่พอเฒ่าไว้ใส่แล้ว
นี่
โอ้ยนอนบ่เออเอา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 เด้อให้เพิ่นได้ไหมเฒ่าเสื้อกีฬา
ใจ
อืม อ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามีเอามาให้ใหม่ เอาตัวนี้ของเจ้านี่ผืนสีเหลืองนี่
ใจขอบใจ
เอาเสื้อกีฬาของเจ้าอีกพ่อเฒ่า สองโตเอาไว้นุ่งเด้อเจ้าบ่บ่มีเสื้อ เออ เออพอดีเนาะเสื้อนี้เนาะ เอ้ยงามจกเบิ่งดูบ่มีเงินบ่จังอยู่นี่ฮะ เบิ่นปะละบ่บ่นี่จกเบิ่ง เออ เดี๋ยวว่าจกเบิ่งเห็นใบพันบาทพอแห้งแหละ เออพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ Billy ก็อ่ามาเฮือนน้องสาวเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนน้อยๆนี่แหละที่ว่าพ่อเพิ่นกำลังจะเฮ็ดเฮือนเนาะมายืนพี่ละมาเบิ่งพี่ ทางข้างมื้อนี้ก็ลุคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮือนชานเพิ่น นี่ พ่อเพิ่นอยากเฮ็ดเฮือนใหม่แต่ว่าเราเราเราบ่มีพวกอ่า อุปกรณ์ในการสร้างบ้านแต่ว่าเราดีดีอย่างหนึงนะ เราดีก็คือว่า เราเฮ็ดเองรู้จักเฮ็ดเอง พ่อเจ้าเฮ็ดเองก็เป็นเนาะเฮือนเนาะ อืม ย่านบ่มายืนพี่ย่านอ้ายบ่ บ่ย่านเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย อ่ามีแก๊สหนึงนี่เจ้ากินได้ประมาณจักมื้อล่ะ
สิบ
ฮะ ประมาณจักมื้อ จักมื้อ
สิบ
สิบมื้อ โอ้คือเว้าโคยแต่ย่านอ้ายบ่ เขิน <laughs> เพิ่นเขินพี่น้องเอ้ยเออ อ่ายุงยุงยุงบ่เข้าเลยบ่เฮือนเจ้าเนี่ย ยุงมีบ่ยุง หลายโพดบ่ อืม หลายโพดเนาะ อืม ฮะ มาเอามีมาให้อ้ายมาบักหลามาเอามาแก๊สหนึ่งก่อน เออ นี่ อันนี้มีแก๊สหนึ่งเด้อ ของ อ่าเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อ่า ไอ้ซื้อมาแต่ว่าเงินเพิ่น และไอ้ก็แจกจ่ายคนไอ้ซื้อมาว่านแหละเพราะว่า ไปไปซื้อเครื่อง Billy ไปซื้อเครื่องนะพี่น้องเอ้ย Billy ไปซื้อข้าวเนาะอ้ายอ้ายเราใส่ซื้อข้าวสอบหนึงแล้วก็ ซื้อข้าวสอบหนึงเอ้ยประมาณซื้อข้าวให้เฮือนคนละสอบแล้วก็ไข่คนละแตะแล้วก็ซื้อมีคนละมัดแล้ว Billy ก็เลยซื้อมีอีกมัดหนึงเงินเหลือนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นคือสิให้ค่าน้ำมูกน้ำมันแหละ Billy ก็เลยซื้อมีเพิ่มเอามาไว้ให้คนอื่นที่เขาบ่มีนะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ Billy ก็เลยเอาเงินในส่วนที่ว่าเพิ่นให้นั่นแหละ <laughs> เอามาซื้อมีซื้อหยังพี่น้องซื้อขนมซื้ออันให้เล็กน้อย นี่เด้น้องล่ะนี่ มีแก๊สหนึ่งนี่ เจ้าเคยซื้อเป็นแก๊สแบบนี้อยู่บ่
บ่
บ่เคย
โดย
ครั้งแรกบ่นี่ได้เป็นแก๊สนี่ หึ
บ่เคย
บ่เคยได้เลยเนาะ อืมหลายเด้นี่ <laughs> เข้าไปไว้เฮือนครัวได้บ่ เจ้ากินนี่เจ้ากินนำกันกับพ่อกับแม่กินนำกันเบิดเลยบ่ เออ จักพันนี่บ้านเจ้าขายห่อหนึ่ง หึ ไม่ละ จักพัน สลี่จักพันเนี่ยเดี๋ยววะใส่อะไรไปใส่อะไร อันนี้ฮอดบ่สามพันสี่พัน ถุงหนึ่ง
ทงสามพัน
ถุงหนึ่งสามพัน
โดย
เอออืมอืมอืม เอาเอาไปไว้ไปย่างไปไว้ในเฮือนก่อนนี่นี่ไปไว้ทางหลังก่อนก็ได้
เฮ้ย
เออเอาไปไว้ก่อน
เฮ้ยน้อง
อ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งน้องเราเอาเขาไปไว้
เออ
อืมเอาเปิดประตู
อะปูด
อืมประตูเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เปิดสิกดอกนั่นดอก
เปิดประตูหัวควันอีกเอ้า เออพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย มาออกมายืนพี่ย่างว่ามันออกพี่เออน้องล่ะ พี่มายืนพี่เข้ามามันจังแจงมะตากล้องออกมาพี่ก็ได้เออ มันบ่อยากแจ้งปานใดเอ้าอันนี้ไผนี่ เด็กน้อยในบ้านนี่บ่ เออ หลังคานี่ขั้นบาทนี่เป็นสนิมแล้วเด้ ถ้าว่าหลังคานี่ถ้าบาดมือบาดอย่างนี้มันจะเกิดสนิมพี่น้องเอ้ย อันตรายคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับหลังคานี่ เออมันต่ำแน่ก็ว่าแม่น ไม้เฮือนไม้ซ่านเราก็หักเบิดเลยเนาะ อืม เป็นจังไดไอ้แหล่เจ้าใครแน่บ่ ใช้ข้าวโตนไอ้ให้มื้อนั้นยังหลายบ่ข้าวเจ้านะ
อืม
ฮะตอนนี้เอาตอนนี้อยู่เฮือนมีข้าวกินอยู่บ่ บ่มี
เออ
ใช้ข้าวตัวไอ้ให้มื้อก่อนยังซำใดเอามาเบิ่งดู เออไปเอามาเบิ่งดูล่ะเอามาเบิ่ง ใช้ใช้เอาขึ้นขึ้นไปเอามารถเอามาพี่รถ เอามาพี่ อืมใช้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ ซ้ำนั่นบ่ล่ะ
โดย
โอ้อยู่แสดงว่าเฮือนเจ้านี่บ่มีข้าวกินได้เนาะกินหมดเลยเนาะ
เออ
เออ ข้าวให้ก็ยังบ่สุกบ่
ว่า
เออ โอ้โอ้โอ้ข้าวเจ้าได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เออ Billy เฮาหาไก่แล้วเมื่อวานมาซื้อนี่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแกะกินแล้วยังบ่ได้หลายเห็นบ่เขาเจ้ากินเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย และข้าวข้าวข้าวเหนียวโต โตเป็นข้าวสารน่ะมีบ่ตอนนี้อยู่เฮือนเจ้า
บ่
บ่มีมีแต่ถ้าข้าวตัวอ้ายเอาให้นี่แหละ
จัก
โอ้ อืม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  โอ้ยกระสอบหนึ่งก็แพงพี่น้องเอ้ยกระสอบหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ เมื่อก่อนเขาขายพันกว่าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหลักพันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยกว่าและพันปลายเนาะมันพันหนึ่งมันได้แต่หกแสนหกหนึ่งตอนเนี้ย มามายับพี่มามายืนพี่น้องตากล้องถอยไปอีกนิดนึง พี่ พี่น้องเอ้ยยืนพี่ล่ะ อืม เท่เนาะเสือตัวนี้เนาะถดเด้อเท่หน่อยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยดีใจบ่ได้เสือนี่
ใจ
ดีใจเนาะแม่เคยซื้อเสือให้อยู่บ่ บ่เคย เออเดี๋ยวไอ้ Billy จะเอาเสือใหม่ๆมาให้เรื่อยๆเด้อ
เออ
เออคันว่ามี <laughs> คันว่าบ่มีก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย อืม สลีเอ้ย น้องบ่ได้มีข้าวกินได้นี่ น้องสาวบ่มีข้าวกิน เพราะว่าเราว่าข้าวกินอยู่เฮือนเรานะมัน มันหมดแล้วแล้วกินข้าวเจ้าตัวเฮาให้นะตอนนี้นะ ของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาซื้อ สองพัน นะ ข้อยก็สิหมดแล้วข้าวตัวแจกนะอยากหมดแล้ว ถือว่าหมดนี่ก็หมดเลยแล้วบ่ได้มีข้าวให้น้องเลย อ่า หนาวบ่ อืมพี่น้องเอ้ย ใช่เบิ่งยืนมาพี่ยืนพี่มา มันบ่อยากแกล้งปานใดเว้ย อืม อยากได้อีกบ่ข้าว ข้าวเหนียวเนาะเฮามีข้าวเหนียวแม่นบ่ เออ เอาข้าวเหนียวได้บ่ล่ะข้าวเจ้าอัน น่าจะยังยังยังบ่หลายเนาะพวกเนาะ ข้าวเจ้าก็อยากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เอาเป็นข้าวเหนียวเนาะ เดี๋ยวจะหน่อย จะหน่อยแหละจะลงไปเอาน้ำข่อยอยู่รถเด้อจะหน่อยเด้อ เออไปเอาน้ำข่อยอยู่รถแล้วข่อยจะเอาข้าวเหนียวให้เจ้า เฮ้ย เบิ่งโอ้ยเบิ่งลูกทีมคนนี้หลายเลยหลายหลายพี่น้องเอ้ย ชลี เจ้าจัดการแม่ลูกลูกน้องเจ้านะ บอกให้เงียบๆไม่กินขนมเจ้าหน่อย <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยดึงหน่อยหลายเนาะบ้านนี้เนาะ หลายคนเนาะ อืม เจ้าเป็นคนหู้ได้เจ้านี่นะ เออ ใหญ่เลยพี่น้องเนาะเริ่มใหญ่เลยเสื้อผ้าก็บ่ค่อยมี ส่งขายาวมีบ่ส่งขายาวแบบนี้มีบ่ บ่มีบ่ อืมมีแต่สิ้นนี่บ่ โดย เว้าดังๆเด้อเวลาโดยนี่เด้อ เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย อืมเหียนซานเรานี่ก็เนาะ Billy ก็ คือเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า มีแต่ว่าเบิ่งนำกันนี่แหละเป็นจังไดก็เอากำลังใจช่วยกันพี่น้องเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะช่วยๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า Billy ก็เห็นน้องเราแล้วก็ มีแต่สิเอาข้าวให้แหละเพราะว่า ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินซื้อข้าวก็ สองพัน Billy ก็ซื้อแล้วแต่โดนแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ Billy ก็ค่อยๆแจกไปเป็นถุงเป็นถุงยังหมดแล้วเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะ อ่าเหลือบ่หลายนี่คือแนวนี้แหละนี่เขาเจ้านี่เงินที่เพิ่นฝากมาน่ะ ถือว่าคุ้มค่าที่สุดพี่น้องเนาะคุ้มค่าที่สุดก็คือว่า ข้าวที่เพิ่นให้ซื้อน่ะ มันบ่ได้ตกฮอดมือคนที่ว่าเหลือกินเหลือใช้มันตกฮอดมือคนที่เขาบ่มีสิกินอีหลี แต่ว่าคือว่าอะไรพี่น้องเนาะ มันมันคนเฮาก็ มันก็บ่มีไผแบบแนมเห็นไผนะคือบางคนเขาว่าเออทางพี่แบบมีอยู่บ่จักหยังซี้นะเฮาก็แนมบ่ฮู้เฮือนเขาเจ้าแต่ Billy ว่าถ้าเรามีข้าวสารของเราเองเราเราบ่กินดอกข้าวสารตัวเฮาเอาให้เป็นถุงเป็นกระสอบน่ะเขาเจ้าน่าจะเก็บไว้ก่อนตัวน่ะน่าจะกินตัวนั้นหมดแล้วจังจังกินตัวนี้ แต่ว่าหลักๆนี่คือเราว่าว่าหมดแล้วแล้วก็เหลือแต่เท่านั้นเขา บัดนี้ทางอ้ายเราก็บ่สบายอีกพี่น้องเอ้ยเนาะนอนอยู่ในเฮือนนี้ แล้วก็ Billy บ่อยากเข้าไปเฮือนเราอย่ามันหักพี่น้องเนาะเฮือนเราอย่ามันหักมันหยังละยาก แต่ว่า Billy ก็สัญญาว่า อ่าข้าวนำซ้ำปลาที่ผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้เนาะไว้เนื้อเชื่อใจ Billy จะบ่ให้ตกเหียเสียหายไปไสแล้วก็ อ่าสิให้ฮอดมือคนที่เขาต้องการแท้ๆเนาะอ่า Billy นี่ไปเจะถ่ายคลิปถ่ายหยังกันนะคนที่เขาบ่มีนะ Billy จังเอาให้บ่แม่นว่าโอ้มีอยู่มีกินอยู่ Billy เอาให้ Billy บ่กล้าเฮ็ดพี่น้องเนาะอ่า Billy ถามแต่เทื่อบางคนก็ให้อยู่ว่าเอา Billy คือบ่เอาเขาให้เขาเจ้าแน่ Billy แนมเห็นว่าเขาเจ้ามีเด้ Billy ก็บ่เอาให้บางเขตพี่น้องเนาะบางเขตที่ว่าบ่มีอีหลีก็จำเป็นได้เอาให้เขาเจ้าเนาะเอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยอันนี้ไผปลูกนี่ของแม่เจ้าบ่
เจ้า
เออสลีอันนี้คันอยากได้กินตลอดมันต้องตัดใบมันออกเนาะตัดตัดใบมันออกมันเกิดใหม่เนาะเออมันเกิดใหม่เลย
ตัดพวกปลายมันนี่มันจะออก
อืมคันแนวนี้มันบ่ออกแล้วนี่ฮะ
มันแก่มันนั่น
บ่ว่ามันแก่ก็เขาตัดออกตัดถิ่มตัดถิ่มเห็นบ่รีใบมันออกเห็นบ่มันมันสิมีการฟื้นฟูโตเนาะเช้าที่เฮือนข้อยเห็นนะสิค่อยตัดใบมันออกแล้วมันเกิดมาใหม่เรื่อยๆอืมพี่น้องเอ้ยพ่อเจ้าได้สักกลางคืนมาเราเราไปหากันอยู่บ่
เจ้า
ไปการกันหนูกันกระป๋อมนี่บ่
ได้
เออพ่อได้ขายอยู่บ่
ได้
โอ้เจ้ากินอยู่บ่เขียดเขียดเขียดนี่คือหยังซะเลยกวดไหมจ้ากวด <laughs> เองมักเลยว่าจักตะลี่เลยเออเราเราหนาวเนี่ยใครแต่ว่ามีเสื้อกันยาวพอดีเล่ามื้อเนี้ยเออพอดีเป๊ะเลยได้มันพอดีซื้อพี่น้องเอ้ยอ่าเจ้าเจ้ามีเห่าอยู่บ่โทษเด้อมีเห่าเป็นเห่าอยู่บ่บ่มีอืมดีแล้วดีแล้วเกิบเรานะสลีเราอยากได้เกิบใหม่นะเฮาก็พังเบิ่งพุ่นแหละถ้าว่ามีอ่าเกิบผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาหรือว่าใดๆจังเอาให้เนาะอืมหลายปีแห้งเนาะสลีเฮือนเรานี่หลายปีเลยจะมึงสังกะสีเห็นบ่จนซอดสังกะสีนี่มันมันมันลุมันลุออกเบิดเลยสังกะสีนี่เห็นบ่มันลุแบบว่าอันนั้นเลยได้พี่น้องเอ้ยเป็นหูกระปึงกระปางอันนั้นเลยได้นี่บ่ได้ธรรมดาได้นี่อืมเคยขี่รถถีบอยู่บ่
โอเค
บ่เคยพ่อแม่บ่เคยซื้อให้
อ๋อ
อืมเคยกินบ่ข้าวเปียก
บ่เคย
ข้าวเปียกได้
บ่เคย
เพอได้เคยกินบ่บ่เคยตัวบ่จัก
บ่ตัว
บ่ตัวบ่
เจ้า
อ๋ออ่ากุ้งเคยกินบ่กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆนี่กุ้งตัวใหญ่ซ้ำนี่
เคยกะ
เคยกินบ่
เจ้า
ปลาหมึกเคยกินบ่
ว่า
เคยกินแต่กุ้งผู้ใดเอาให้กินกุ้งนี่พี่น้องบ่
เจ้า
อืมอ้ายอยากกินบ่ข้าวเปียก
กิ
อยากกินเนาะ
เจ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวไอ้เข้ามาเดี๋ยวไอ้ซื้อมาให้พร้อมกันเลยข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยน้องสเล่เราบ่เคยกินข้าวเปียกอีกแล้วอีกผู้หนึงนี่อีกคนหนึงนี่บ่เคยกินข้าวเปียกอีกผู้นี้กะพี่น้องเอ้ย บางคนน่ะเขาบางคนที่เพิ่นบ่บ่เชื่อน่ะเพิ่นเพิ่นว่าเฮาเว้าเอาได้บางเทื่อแบบมันเป็นเรื่องจริงเนาะซะเลยเนาะสถานที่แต่ละบ่อนมันบ่คือกันเนาะอืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งแต่การเสือเรานะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่การแต่งตัวกันเราเสือสิ้นเราก็สิ้นตัวนี้มันเขาเจ้าเฮ้ยมันบ้านเขาเจ้าตำเองบ่สิ้นนี่
ชื่อ
ชื่อบ่มันถ้าถ้าเป็นสิ้นตำเองมันจะเป็นสิ้นหยังสิ้นจกบ่ห้อง
มันก็มีลายอยู่
สิ้นจกเนาะอืมเอาอดทนเด้อล่ะเด้อเออเรายังหัวไปะย่างไปเบิ่งเฮือนใหม่แล้วก่อนจะเข้าพี่น้องเอ้ยเอาอ่ามีของคนนี้เฮาให้แล้วบ่ให้แล้วเนาะเออมามามาพี่มาเออเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งเฮือนก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเราอยากสร้างอยากสร้างใหม่พอเราอยากสร้างเฮือนหลังนี้แต่ว่าพวกเครื่องอุปกรณ์อย่างนั้นเราเรายังขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะสังกะสีบ่แล้วก็พวกผนังจังซี่เรายังบ่มีแล้วก็พวกปูนี่นะแต่ถ้าเราสิเอาหยังปูเนี่ยมันเป็นหูกระปึงกระปางอยู่นี่เอาไม้ไผ่ปูบ่นี่เนาะโอ้เฉลเจ้าเห็นแล้วรถไผนี่
เอส วัน
รถผู้ใดรถอ้ายเจ้ามันไปได้อยู่บ่นี่มันยังไปได้อยู่บ่ฮะมันยังขี่ได้อยู่บ่มันขี่ได้อยู่บ่แหละเป็น <laughs> ตายแล้วตายหมดแล้วอืมคันนี้เด้สะขี่ได้อยู่บ่บ่มันยังไปได้บ่คันนี้ไปบ่ได้คือกันอีกอืมพี่น้องเอ้ยหมดเลยรถเนาะคูออกมันเนาะเออพี่น้องเอ้ยเอาอย่าบอกลูกอย่าบอกโอ้ยเด็กหน่อยก็ไล่ลายพี่น้องเอ้ยบ้านนี้อ่าพ่อกับแม่พากันเห็นหยังนั่งชุ่มอยู่ในนี่บ่พี่น้องเอ้ยใช้ยางเขาไปเบิ่งดูไปส่องเบิ่งดูหน่อยนึงเออโอ้ยนั่งจุ่มกันบ่แม่ตู้โอ้พ่อเฒ่าเพิ่นเออนั่งเซาเมื่อยเนาะตอกไม้แล้วก็เซาเมื่อยเออโดยโดยโดยพอเพิ่นบ่ใส่เสื้อพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่า Billy ก็สิมาจอบทางน้องสาวเพิ่นเรื่อยๆพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเสื้อผ้ามีหยัง Billy ก็สิเลือกเบิ่งให้มาให้เราเพราะว่าทางเรานี่นี่หยังนี่หยังมึงล่ะจะปากชูเออไอ้ Billy จะชะงัดเด้อเออมายืนพี่ละมายืนพี่อืมเบิ่งเกิบเรากับมันย่านแห้งแล้วมันสวดออกมานอกเลยพี่น้องเอ้ยคือ <laughs> เพิ่นอายน้องเอ้ยเพิ่นอายเพิ่นจนยุ่มเกิบเขาในอีกอืมใส่หมูเจ้าไปใส่มดหมูเจ้า อืมค่ำๆนี่ผู้ใดไปตักน้ำซะน้ำกิน
ข้าง
เจ้า ไปตักอยู่ไส
น้ำซุป
อืมไปมื้อนี้ไปตักแล้วมื้อนี้
ยัง
ยัง
จ้ะ
อืม ข้าวนึ่งแล้วบ่ บ่ได้นึ่งบ่ เป็นหยังคือบ่ได้นึ่ง เอาเว้าเบิ่งเว้าเบิ่งเป็นหยังคือบ่ได้นึ่ง เว้านี่แม่ถ้าฟังอยู่เป็นหยังคือบ่ได้นึ่ง <laughs> เออเพิ่นเขินพี่น้องเอ้ยเขินแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่เป็นสาวบ่ติเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เขินธรรมดาพี่น้องเอ้ย อ่าคันสมมุติว่าเจ้าบ่ได้นึ่งแต่ไผนึ่งแทนซะ เอื้อยเอื้อยคนใด โอ้เอื้อยผัวนี่ เออบ่แม่นเอื้อยผัวว่าซั่น อ่าเมียของอ้ายเอื้อยสะใภ้บ่ฮ้องหรืออิหยังวะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ เราก็ใหญ่เลยได้เกือบซ้ำเฮาได้ปองเนาะ เออมีแหละประมาณสิบสามเนาะค่อยว่าเนาะคนมันนอกมันนาเฮานี่เขาเจ้าจะกระโตกระโตน้อยได้ กระโตน้อย ค่อยเบิ่งเรานี่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้น้อยแล้วซ้ำนี่ พอเรายังบ่มีหลังคาพี่น้องเนาะ และข่อยงงว่าเฮือนเราน่ะข่อยงงแฮงเลยว่าเป็นหยัง เราคือเอาตีนรถน่ะขึ้นไปไว้หลังคา บ่ มันคือคือประเพณีบ่หรือคือว่าคือฮีตวะ
เต็งไว้ได้ยันสังกะสีปลิว
เบิ่งเบิ่งถอยมาพี่ดูมาพี่ละถอยมาพี่ดูมาพี่เจ้ามา นี่แหละข่อยข่อยว่าจะถามอยู่ข่อยแนมเบิ่งว่าเอ้าเขาเจ้าคือเฮ็ดได้นี่วะหั่นนะ เออบ่ล่ะ เขาเจ้าคือเอาอันอันนี้ขึ้นไปไว้เทิงหลังคา ตีนรถนะ เต็งสังเต็งสังกะสีโอ้ ว่าจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ตอกตะปูบ่ เออ ม่วนแล้วบัดนี้หั่น ลมพัดมานี่หมดเลยแหละปองเลย คันลมแห้งนี่หมดเลยสังกะสี อืม เอาเนาะน้องหลานเนาะ มีแต่ว่าเดี๋ยวไอ้มาใหม่แหละคันมีเสื้อผ้าแหละไอ้หาให้อีกเด้อ เออเบิ่งน้องก็สิคือสิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ เอออ่าสำหรับคลิปนี้ Billy ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใด Billy ก็ต้องขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเนาะอ่าถ้าหากว่าสิ่งใดที่ว่าเว้าไปบ่ถูกต้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ Billy กับน้องสาวก็สิได้ลาตัวไปก่อนชื่อน้องหยังก่อน
น้องปอ
น้องปอยแม่นบ่
น้องปอน
เออน้องปอน เออชื่อน้องปอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านอยู่บ่ยังย่านอ้ายอยู่บ่ บ่ย่านเนาะเนาะ เออน้องปอนเพิ่นบ่ย่านพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจังไดก็ติดตามถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อสำหรับคลิปน้องปอนพี่น้องเนาะแล้วก็มีหลายๆเคสก็ฝากให้ติดตามในเด้อพี่น้องเนาะอ่าเป็นจังไดก็ อ่า Billy ก็สิถ่ายคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะอ่าผิดพลาดประการใดยังขอโทษอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะโอเคสบายดีพี่น้องเอ้า
สบายดี
หาบ๊ายบายสิแน่
บ๊ายบาย